สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะคะ ก็ตอนนี้นะคะหน้าหน้าหนาวนะคะ ก็เริ่มจะใกล้จะหมดไปแล้วนะคะ เริ่มเข้าสู่ฤดู อ่าใบไม้ผลิเนาะตอนนี้เด็กๆก็เริ่มกลับมาซ้อมฟุตบอลได้ตามปกติแล้วค่ะ อาทิตย์นี้ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ปลดล็อกดาวน์แล้วนะคะ หมดล็อกดาวน์เด็กๆก็เลยได้กลับมาซ้อมฟุตบอลกันตามปกติค่ะ วันนี้อุณหภูมินะคะ สี่ องศาค่ะ อากาศค่อนข้างเย็นเนาะแล้วก็มีฝนตกปรอยๆด้วยนะคะ แต่ก็นะเด็กๆก็ต้องซ้อมค่ะ กลาง ท่ามกลางความหนาวนะคะ ก็มาดูบรรยากาศนะคะ การซ้อมฟุตบอลที่หลังจากที่แบบไม่ได้ซ้อมมาประมาณ สอง เดือนกว่านะคะ ของเด็กๆนะคะ วันนี้เป็นเหมือนเป็นวันแรกที่เขาเริ่มมาซ้อมกันนะคะ ก็ตามมาชมบรรยากาศการซ้อมฟุตบอลของเด็กๆกันนะคะ
Nicht abwandern, bewegen, beweg den Körper zu dem Ball. Ja, da, da müssen wir jetzt langsam üben. Bewege, Alessia, musst in Bewegung bleiben, gell? Dann kannst du auch besser zum Ball anstehen. Ja?
Oh, mit links! Mach du, mit links, hast du nicht.
Langsam. So, fertig. Also, Aktion darf, der Ball darf nicht zurück. Jetzt immer. Wir müssen niemand gleich fordern, gell? Komm, los! Nicht stören, immer rauslaufen. Komm jetzt! Lauf, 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 lauf!
Ja, check mal. Gut, Simon, sehr schön. Ich muss schauen, dass ich mal reagieren. Ja, ja. Linke Flanke rein. Sehr schön. Genau, sehr schön. Seite weg, rauslaufen. Rauslaufen. Los. Gut probiert, schön.